สวัสดีทุกคน เรามีตัวอย่างความน่าจะเป็นมาให้ดูเริ่มจากสถานการณ์นี้ ชวนเพื่อน7คนไปทานข้าวโต๊ะกลม ในนี้มีวิทวะและถาปัดรวมอยู่ด้วย โดยวิทวะโต๊ะกลางจะนั่งข้างถาปัดเสมอ จงหาความน่าจะเป็นที่ทั้งคู่นั่งข้างกัน คนมีความรัก วงกลมทั้ง7สีนี้แทนคน7คน เอ๊ะเหมือนจะลืมอะไรสักอย่าง โอ้ โต๊ะกลมนั่นเอง โอเค ทีนี้เราก็มีทั้งคนทั้งโต๊ะละ คือวิทวะต้องการจะนั่งข้างถาปัดอันนะ ก็จับเขามัดรวมกันไปเลย ส่วนเพื่อนๆที่เหลือก็ทำสบาย โดยสูตรการหาความน่าจะเป็นก็คือ PE เท่ากับ NE ส่วน NS แต่เราจะหา NS ก่อนแล้วค่อยหา NE เพื่อความ easy NS ก็จะเป็น7ลบ1 fac เท่ากับ6 fac มาจาก7คนส่วนลบ1ก็เป็นพ่อสูตรของโต๊ะกลมมันนา NE เท่ากับ6ลบ1 2 fac 2 fac มาจากไหน มาจากวิทวะและถาปัดสลับที่กันได้แค่2คนนะ โอเค ทีนี้เราก็มีตั้ง NE และ NS ละ มาแทนสูตรกัน โอเค เสร็จแล้ว ง่ายจะมะ